ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องสุดเขตแดนป่า คุณนิบได้รับฟังเรื่องราวนี้มาจากลูกสาวของลุงสม นักหาของป่ามือฉมัง เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่ผ่านมา วันหนึ่ง ลุงสมได้เข้าป่าไปกับลูกชาย แต่แล้วก็เกิดพลัดหลงกันในที่สุด จนนำมาสู่เรื่องราวสุดน่าสะเทือนใจที่ยากเกินกว่าจะรับได้ การหลงป่าอาจจะเป็นไปได้ยากสำหรับผู้ที่ชำนาญเส้นทาง แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าหากเดินมาพบเครือเถาหลง เถาวัลย์หลง เครือสาวหลง เครือเขาหลง หรือเครือเถาหลง คือเถาวัลย์กลางป่าดงดิบที่มีอายุนับร้อยปี มีเทวดาปกปักรักษาอยู่ ซึ่งจะมีให้พบเห็นอยู่ตามแนวป่า ชายแดนประเทศลาว บ้างก็ว่ามีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย นอกจากนี้ยังเชื่ออีกว่าจะสามารถพบได้ที่บริเวณหน้าทางเข้าเมืองลับแล เพื่อป้องกันผู้ร้าย หรือทำให้ผู้ที่มีเจตนาไม่ดีหลงทางนั่นเอง เครือเถาหลงเป็นไม้เลื้อย ใบรูปไข่ มีดอกคล้ายผักบุ้ง แบ่งออกเป็นตัวผู้และตัวเมีย หากเป็นตัวเมียจะเรียกว่าเถาหลงเงิน ดอกจะมีสีขาว ใต้ใบมีขนอ่อนสีเงิน และหากเป็นตัวผู้ก็จะเรียกว่าเถาหลงทอง ซึ่งดอกจะมีสีม่วงอ่อน ใต้ใบมีขนอ่อนสีทอง เครือเถาหลงนั้นเป็นการม้วนตัวเองตามธรรมชาติ ม้วนเป็นบ่วงเรียกว่า บ่วงนาคบาศ เป็นของอาถรรพ์ทางธรรมชาติที่ยากจะพบเจอได้ เหตุที่ได้ชื่อเครือเถาหลง ก็เพราะว่าหากใครที่ได้เข้าไปในป่า แล้วเผลอเดินข้าม มักจะหลงป่าหาทางออกไม่ได้ นอกเสียจากว่าจะมีผู้คนเข้ามาพบเจอ แม้กระทั่งนกที่บินผ่าน ก็อาจจะหลงอยู่ณที่ตรงนั้นไม่สามารถไปไหนได้เลย และตกลงมาตายในที่สุด ใต้ต้นเครือเขาหลงนี้จึงเต็มไปด้วยซากสัตว์นานาชนิด ยังมีความเชื่ออีกว่า เครือเถาหลงสามารถนำมาบูชาวัตถุมงคล ในด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม หากผู้ใดมีไว้ครอบครอง หรือปลูกไว้ในบ้าน ก็จะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง ว่ากันว่าเถาวัลย์นี้จัดเป็นของอาถรรพ์ทางธรรมชาติ ผู้มีวิชาอาคมเท่านั้น จึงสามารถไปขอตัดนำมาใช้ ประกอบพิธี สร้างเครื่องรางของขลังได้ และหากใคร มีรากเครือเถาหลงนี้พกติดตัวไปด้วย ก็จะทำให้ผู้ที่ได้กลิ่นถึงกับต้องงงงวยหลงไหล หากนำรากมาฝนกับน้ำมันจันทร์ น้ำมันแก้ว หรือผสมขี้ผึ้งทาปากด้วยแล้ว ก็จะได้เป็นน้ำมันว่านมหาเสน่ห์ ซึ่งนับเป็นสุดยอดเมตตามหาเสน่ห์เลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม เครือเถาหลงก็มีสรรพคุณทางสมุนไพร เช่น ช่วยรักษาแผลสด หากนำต้นมาตำให้ละเอียดและพอก ก็จะช่วยให้แผลหายเร็วมากขึ้น